ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2567 กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง101และกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ครับคลิปนี้เป็นงัวลอยเลี้ยงครับพี่น้องครับต่อยอดได้สบายสบายครับพี่น้องครับเป็นงัวส่งฟรี200กิโลเมตรแล้วก็เก็บเงินปลายทางได้ครับพี่น้องครับไกลก็200กิโลเมตรก็ส่งครับบ่ว่าหลายใหญ่ห้างนะครับพี่น้องครับผมสิเว้าหมองขายนะครับเพราะว่าบ่แพงไปก็บ่มีประโยชน์อิหยังดอกครับพี่น้องครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับเอาโคมแรกนี่ก่อนเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกครับเดี๋ยวนำตัวลูกเพิ่นนะครับเพราะว่าลูกสาวเราติดแม่นั่นครับนี่ครับตัวลูกสาวลูกบามันสวยๆครับหนังหนาๆอุดปูดนี่งัวหน่อยอายุ2 เดือนครับพี่น้องครับมึงเนื้อหนังเลยครับหนังอยู่ๆครับเห็นชัดๆครับพี่น้องครับเห็นชัดๆแม่กะอ้างๆดูกหมูด้วยครับแม่สูง135บวกลบ2แม่โบดครบเครื่องครับแม่เป็นง่วนดูกหมูหนังหนาสำหรับโคมนี้นะครับมองขายได้นะครับพี่น้องครับเอาแชร์ 22,000 บาทครับพี่น้องครับนี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 0652076884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยเด้อครับพี่น้องครับงัวลูกแรกสดๆแม่หนังหนาๆทั้งสองโคมครับพี่น้องครับนี่ครับมันดีคนละอย่างเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวงัวโคมนั่นครับมึงโคมนี่ก่อนครับนี่ครับผูกร้านได้กินยาดีครับหนาเขาดีหนังหนาลูกก็หนังหนาครับน้ำนมแม่ก็ดีลูกสาวอายุ2 เดือนก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องครับนะครับซ้ำเด็กน้อยแหละครับพี่น้องครับงัวน้อยแต่เห็นหมูก็หยอกเลี้ยนหน้าเลี้ยนหลังกันนะครับวันนี้เอาเมืองโคมใหญ่เห็นมาครับเป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่ก็สูง135บวกลบ2ลูกสาวอายุ6 เดือนแม่เสื่องพารอบได้3 เดือนเดี๋ยวเมืองตัวลูกสาวครับพี่น้องครับพาเมืองตัวลูกสาวกันนี่ครับตัวลูกสาวลูกสาวโบดครบเครื่องเลยครับพี่น้องครับนี่ครับลูกสาวเราครับอายุ6 เดือนนี่ครับมันดีคนละอย่างคมหนึ่งคมหนึ่งได้หนาดูกหมูลูกเลือดบามันสูงคมหนึ่งได้เสื่องผ่านรอบ3 เดือนเอาไปรุ่นท้องเอาผมบ่ตรวจท้องไงครับพี่น้องครับเพราะว่าตรวจแล้วผมก็ขายบ่แพงเขาครับพี่น้องครับมันเพิ่มค่าใช้จ่ายผมแต่ผมมาเปอร์เซ็นต์ท้องกับทับแล้วนี่ก็ทับอีหลีครับพี่น้องครับนี่ครับตัวแม่ก็สูง135บวกลบ2เป็นงัวลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับสำหรับคมนี้ก็เอาไป 22,000 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับนี่ครับแม่เป็นเชียงแดงแต่ว่าจ่ายลูกโบดครับพี่น้องครับนี่ครับงัวมาตรฐานทับแล้ว3 เดือนนี่ครับเห็นชัดๆครับพี่น้องครับมันได้ดีคนละอย่างครับอันหนึงได้โบดครบเครื่องอันหนึงได้ลูกใหญ่แล้วก็แม่ทับแล้วนะครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้ข้างต้นนะครับพี่น้องครับหรือพ่อแม่พี่น้อง สิยกสองโคมก็ได้ครับถ้ายกสองโคม เอาไปในราคา40,000 บาทเพียงๆครับพี่น้องครับ นี่ครับถ้ายกก็ลดลงให้ครับพี่น้องครับถ้าแยกก็อย่างที่ราคานำเรียนไปได้ครับ กฎกติกาทางข้อกะอย่าโทษเล่นโทษตั๋วโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจ ก่อนที่ซื้อปรึกษากันในครอบครัวเห็นดีนำกันกะจ้องค่อยซื้อครับพี่น้องครับถ้าไม่เห็นดีนำกันกะอย่าซื้อเด็ดขาดครับพี่น้องครับมันนี่กินข้าวนำกันบ่แซ่บครับพี่น้องครับนี่เป็นร้อยเลี้ยงครับพี่น้องครับ คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องครับ กับงัวทรงนี่เกียรตินี่เรากะราคานี่พร้อมเราก็ส่งฟรีพร้อมครับ นี่ครับบางท่าน โทรมาหาผมว่า งัวทรงเครื่องเจ้าละวันสมมุตินะครับ เขาขาย 15,000เขาขายถือเจ้า1,100ผมไม่ได้ถามว่าเราเขาไปส่งให้เจ้าบ่200 กิโลเมตรเขาคิดอีก 3,000 มานะ นี่ครับผมขาย16,000ผมส่งให้พร้อมครับพี่น้องครับ เราก็เป็นงัวสดๆพร้อมครับพี่น้องครับขอเว้าในจุดของผมเนี่ยเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับถือแค่แน่นอนครับ ขออย่างเดียวให้ความจริงใจซึ่งกันและกัน อย่าตั๋วอย่าต้มกันครับพี่น้องครับ ถ้าซื้อได้โทรมาเลยครับบ่ต้องเช็คเครดิตช่อง YouTube เฮาว่าช่อง YouTube เฮา ถ้า บ่ได้มัด สมมติว่ามาจำก็ ถ้าบ่โดนนี่ดีผมให้มาจำครับถ้าโทรมือต่อมือจังซี่ผมก็ไปส่งเลยบ่ได้เรียกเก็บมาจำใดๆครับนอกจากว่าท่านสิจองไว้ เป็น4-5 มื้อเป็นอาทิตย์อันนี้ต้องขอมาจำเพราะว่ามันต้องบ่เสียโอกาสซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับฟังให้เข้าใจเด้อครับพี่น้องครับนี่ก็เน้นเป็นทั้งโทรศัพท์โทรมาได้ตลอด24 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ สนใจ โคมใดสิยกสิแยกได้เหมือนครับพี่น้องครับจัดให้ตามคำขอสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ